วันนี้นะเขาเรียกว่าแก้มือกันระหว่างพี่หม่ำกับพี่ลงมาฟังพี่ลงกันก่อนเลยกลิ่นแก้มนางครับ
หอมอันใดจะชื่นใจเท่าแก้มนาง เมื่อได้ดอมหอมมิจางหอมจริงแก้มนางแก้มนางเมื่อหอมชุ่มชื่นใจแม้ใครก็ยินยอมว่ากินปรางช่างหอมหอมยิ่งกว่าสิ่งใดใด กลิ่นใดในกันร้อยพันไม่หอมยนยีหอมเท่าแก้มนารี ไม่มีแล้วเพื่อนเอ๋ย หอมนักหอมไม่รู้จักเบื่อเลยแม้นใครได้ดมและต้องชมเชยหอมเอ่ยหอมยิ่งกว่าสิ่งใดใด หอมอันใดจะชื่นใจ อยู่นานวันช่อพการ้อยพันหอมจริงไม่นานก็พลันหายไป กลิ่นแก้มนางมีจางหอมกว่าสิ่งใดได้ดมแล้วชื่นใจ ซึ่งหรือไทยไม่สร้างเศร้า ถ้าได้ดมดอมขอยอมเป็นทาสเทวีถึงจะสิ้นอินทรีย์ก็พลียอมแล้วเรา น้องเอ๋ยขอให้พี่เชยเถิดนงเยา ชาตินี้จะขอเป็นทาสของเจ้าจะเฝ้าดมดอมหอมแต่แก้มนาง